ถามว่าปล่อยใจฟุ้งซ่านไปทั้งวันแล้วมีอะไรดีขึ้นมา ไม่มี เพราะชีวิตเราผ่านมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีเราก็ปล่อยใจฟุ้งซ่านอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วถามว่าเป็นอริยบุคคลกันหรือยังยัง ลองเดินใหม่ไหม อืม สมถวิปัสสนา เป็นชื่อแทนอริยมรรคมีองค์แปด ทำจิตให้สงบ ทำให้มีปัญญาเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป สองอย่างแค่นี้ สมถะวิปัสสนาจบแล้ว มันคืออริยมรรคมีองค์แปด สมถะวิปัสสนาสามารถ เห็นได้ด้วย อานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก เราก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ แค่นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยแหละทำแล้วจะเกิดผลใหญ่เกิดอานิสงส์ใหญ่ เราก็ไม่ต้องไปคิดเองว่าเออวิธีในการทำจิตให้สงบมันจะทำยังไง วิธีที่จะไม่ตายจะทำยังไงไม่ต้องคิดแล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงคิดไว้ให้แล้ว ท่านค้นคว้ามาแล้วท่านเสียสละท่านเหน็ดเหนื่อย ท่านกินอุจจาระปัสสาวะเป็นอาหารนะ ท่านเคยทำตัวเป็น ชีเปลือย ท่านเคยเดินกระโยง ท่านเคยเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น ท่านเคยอดอาหาร ท่านเคยทรมานกายมาสารพัดอย่าง ท่านผ่านมาแล้วท่าน ค้นคิดวิธีว่า อันนี้ละมั้งจะแก้ปัญหาความตายได้ ไม่ต้องตายอีกต่อไป ท่านทดลองเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่สมาธิระดับอารูปทำมาหมด เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรใหม่ไง เราก็ฟังพระพุทธเจ้า ทรงแนะนำ ท่านแนะนำอะไร ตัวท่านแนะนำอานาปานสติ ตัวพระองค์เองก็เจริญอานาปานสติ บอกภิกขุทั้งหลายเมื่อครั้งก่อนเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ตรัสรู้เนี่ย เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี อานาปานสติก็เปรียบด้วยกายคตาสติ เพราะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นถ้าเราเอาจิตมาตั้งอยู่กับลมคอยรู้ลมหายใจเข้าไว้ นั่นคือเรากำลังเจริญกายคตาสติ เอาจิตอยู่กับกาย พระองค์บอกว่ากายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าเธอไม่ลืม เอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย เธอไม่ลืมอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว ดังนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า กายคตาสตินี้ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำให้มากเจริญให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆคือเอาใจเนี่ยมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ ตั้งจิตไว้ในกายบ่อยๆทำเพียงเท่านี้ กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญ อกุศลธรรมย่อมเสื่อมไป เราเจริญอานาปานสติหนึ่งชั่วโมง